เล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านรับชมนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมขับขี่ได้สบายค่ะ คันนี้นะคะสนใจสามารถนัดไปดูกันก่อนได้นะคะ ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะ รถอยู่ในหมู่บ้านสุภาลัยเวลล่า ชยางกูลขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ Mitsubishi Triton สี่ประตูปี สองพันสิบ นะคะ เป็นไททันพลัสตัวสูงค่ะ เครื่องเบนซินนะคะ เลขไมล์แท้ ไมล์ไม่เยอะนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดี ยางดี เครื่องเกียร์ดีนะคะ เอกสารมีครบ สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพราะคันนี้ก็ต้องการขายเงินสดอยู่แล้วนะคะ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะท่าน สนใจโทรคุยสอบถามติดต่อนัดหมายด้วยตนเองโดยตรงเพื่อประโยชน์และความสะดวก สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ